สวัสดีครับ อ๋อ ยะสวัสดีครับ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาอีกแล้วมาอีกแล้วพาผู้บ่าวลงทะเลอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ลูกๆสิมากินข้าวนำมาสามหนุ่มสามมุมเลยบัดนี้อยู่เฮือนก็เป็น มีแล้วหนึ่งหนุ่มก็เป็นสี่หนุ่มก็หนึ่งสาว มื้อแรกนี่มีลูกห้าคนเลยเด้อพี่น้องจ๋า ก็เลยสิพาผู้บ่าวมาหา เก็บหอยเก็บผักป่า ไปเฮ็ดเมนูให้ลูกๆกินจ้ะเฮ็ดทั้งอาหารไทยทั้งอาหารฝรั่งอย่างนี่แหละแต่ว่าเมนู ผักป่าเฮานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะลูกหลายก็ต้องจัดเต็มจังหน่อยนึงจ้ะ พาแฟนมาเก็บบังหอยแล้วก็สิไปเก็บผักต่อเด้อจ้ะเด้อ ลมก็จะแม่นเริ่มแห้งเอาน้ำบ่ลงตัวนี้ บะแคนดูรีเช็คอย่าฟิล์มแห่อะพี่น้องจ๋าอุ้ย คืองามแท้ เออดอกหยังนี่จ้ะพี่น้องทำไมเธอสวยจังเนี่ย หึบ่แม่นบ่แม่นผักฟันสิงโตเด้นี่ดอกอีหยังคะ อืมคือกินคิ้วแท้เนาะแต่ว่าสวยจ้ะสวยงามมากเลย ให้ผู้บ่าวไปเช็คเช็คน้ำ ไปเช็คน้ำให้ฉันเนี่ยมันมันจังไดได้เพิ่น มันอาจจะเก็บนะโขดหินใดว่าแพ้ใส่สุด ยานอวกาศดูจ้ะ บ่ยานเลย <laughs> ลุยจะลุย ลมก็แห้งอีกแล้วมันอยู่ริมทะเลแล้วแต่เดิมมันอดที่สิลมแห้งบ่ได้หรอกจ้ะ เนาะกูน่ะไปแล้ว ผู้บ่าวแพทย์ไปแล้ว บรรยากาศ น้ำ น้ำมันลงแป๊บเดียวมันก็ขึ้นเข้ามาบ่ทันกลัวเฮาสิใส่เวลาขึ้นมาเนาะจ้ะบ่เป็นหยังลงไปเบิ่ง ว้ายน้ำที่ขึ้นเขาแท้ที่รัก แต่ว่าหอยเพิ่นอยู่ในโขดหินดอกจ้ะอุ้ยน้ำจะแม่นใสเด้อ น้ำใสค่ะพี่น้องจ้ะ โอ้โอ้โอ้เจ้าเจ้าเบรกอยู่บ่อยู่ <laughs> เบรกบ่อยู่นี่ตกน้ำตามเด้เออ แล้วโขดหินเห็นโขดหินอยู่ เห็นโขดหินอยู่ เอามาเจอเพื่อนบ้าน เจอโขดหินอยู่จ้ะ Skal jeg check check วะ
Check, check.
มันเบอร์ได้เหรอ พอดี
Ja, ja.
Her er de bedste.
Ja, okay, der går det, ja.
อืม ที่คอยบ่มีลม
Vil ikke have den anden spand med, hva'?
ฮะไม่ว่าอีก
Åh, prøv at kigge her, hva'? Prøv at kigge den der.
อ๋อ hvad er det for noget?
Jeg tror, det er ligesom delfin, ja.
อ๋อ
Prøv at kigge.
ปลาอันโลมาเพิ่นว่า กระดูกปลาโลมา หอยเยอะแยะเลยพี่น้องจ๋า หอยจูบหลายหลาย เฮ็ดกัส
Det er godt, hva'?
Nej.
Kommer vand i din
Ja.
handsker?
Kommer vand i handsken.
Ja. Bare tage handsker af.
Nej. พี่น้องบักหอยงามงามแต่เสียดายน้ำมันน้ำมันลงบ่คักแหม นี่จ้ะเบิ่ง หน่วยบักหอย เรื่องงามๆ Eller skal vi der, hva'? Tror du det samme?
Ja, måske bedre, ja.
Hva?
Måske bedre, ja.
Ja, under hvor der.
Øhm.
Er det samme?
Ja.
Fordi du tjekker vand, du ikke tjekker her, du tjekker i, i Tirsbækstrand.
Sammen. Det kommer lidt an på, hvor vinden kommer fra, forstår du?
Ja. Bare giver mig den. พุ่นน่ะบักหอยเต็มอยู่พี่น้องจ๋า แต่ว่าก็ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ น้ำใสใส มันบ่แม่นสิบสิบสามอันองศานี่มันบ่แม่นบ่หนาวเด้อพี่น้อง หนาวคักเด้อนี่เก็บเก็บบักหอย สวยบ่พี่น้องจ๋างามเนาะถ่ายรูปกันนะ อุ้ย แต่ใส่สุดยานอวกาศ อัน แฟนคลับก็ขอมาค่ะแฟนคลับบักหอย นี่ปลาดาวพี่น้องจ๋า อันอยากจัดให้คักเด้อจ้ะแต่ว่านี่แหละมันอุปสรรคมันยังสี่ล่ะมันน้ำหนามน้ำหยังจังสี่แหละน้ำมันบ่ค่อยลงเฮาเช็คน้ำเฮาลังเทื่อเพิ่นว่าลงแต่ว่าเฮามาแล้ว มันบ่ลงจังซี่แหมพี่น้องจ๋า เราอ้าปาก ถ้าน้ำบ่ลงมันก็สิเก็บหญ้าแหน่จักหน่อย อยากมาเก็บให้เบิ่งโพดล่ะพี่น้องอยากพามาเก็บแบบฟินๆเนาะ น้ำบ่ลงมันก็แนมบ่เห็นโตบักหอยมันบ่ม่วนเลยบัด เนาะ พาไปเบิ่งข้างในก่อน เอา เอาลงจังซี่ก็ได้เนาะ นี่ เห็นบ่ล่ะพี่น้องจ๋า คุณน่ะเต็มอยู่ เออ งามคือกันนี่ ลมก็แรงนะจ๊ะ โอ้ยนี่อากลากอยู่ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ อากลากอยู่ว่าซั่น เห็นไหม เบิ่งว่าหอยจูบก็หลายหลายมื้อหน้าสิพามาเก็บหอยจูบเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ มื้อนี้เอาหอย เอาหอยแมงภู่กันเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง เก็บได้อยู่จ้ะเห็นบ่นี่ เอ้ย โอ้ยบักหอยจูบมันพูด <laughs> จะเป็นเจ้าคักเนาะนี่ มื้อหน้าข่อยมาเก็บเจ้าแทนโอ้ยสิล่มสิล่นลงน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย หน่วยน้อยๆจังซี่นี่อ้วนนะ ติดมาแล้วก็เอาแล้วซะ นี่จ้ะงามคือกันเด้อ อย่าว่าบ่งามเนาะ สวยงามมากเลยจ้ะ เก็บน้ำสิได้นี่ ดึงบ่ออกพี่น้องจ้ะ เบิ่งหน่วยนี่แต่มันคือใหญ่ค่ะแท้ ไอ้ แฟนแพทย์จะเฮ็ดเมนูอัน ของฝรั่งอ่ะจ้ะ เมนูของฝรั่งล่ะจ้ะ แพทย์ก็จะเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดหมูกระทะอีกรอบนึงแต่ว่าถ้าฟังเบิ่งว่าลูกสิว่าจังได สิเฮ็ดสองเลย สองเมนู พี่น้อง คือหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่มันเลือกบ่ได้เด้มันแนมบ่เห็นหน่วยมัน เห็นบ่ งามทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยสวย รู้สึกว่าไม่สวยนะสวยมากเลยนะ ไม่น่ะจะได้จังยอดเลยขู่เว้ย ห่วยว่าได้ปลาดาวผม <laughs> แต่ไม่เอาปลาดาวนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจกมาให้ดูนะ เออพี่น้องเป็นหุ่มเป็นพ่วงโอ้ยโอ้ยพุ่นนะ พุ่นนะ หน่วยนี่งามหน่วยนี่เราใหญ่บ่เอาเด้อนี่ปล่อยให้เราแพ้เสือเพราะว่า อันเราเถา เถาแห้งมันมัน บ่เป็นตากิน หน่วยมันบ่อ้วน <laughs> รุ่นนี้นี่ ถ้าต้องเอาแต่ หอยอ่อนๆ เราต้องเก็บกินหอยอ่อนๆนี่จังสี่อย่าว่าบ่แก่อันอย่าว่าบ่อ้วนเด้ออ้วนคักนี่ นี่โตสำ อ้วนคือกันพี่น้องจ้ะ เห็นบ่ อ้วนแน่บ่อ้วนแน่ งามคักพี่น้องเห็นบ่ สุดยอดเลยเนาะ เจ้าขึ้นมามีแต่หวายเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยอยู่น่ะงามขนาดที่พี่น้องเอ้ย เอ๊ะ จะลุย ลุยคักๆเบิ่ง ย่านแต่น้ำเขาถุงมือแค่นั้นล่ะบ่ได้ย่านหยังหรอก เปียกมันบ่เปียกอยู่แล้วเพราะว่าแพทย์ใส่สุด แต่ว่าคันน้ำเขาถุงมือนี่หนาว เย็นคักเลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพาไปเอาหันเนาะพุ่นน่ะหลายอยู่ มาขยับมาขยับมา ขยับมานำมาดามดู โอ้ยตัวนี้มันทางไหนอุ้ย เราอ่านปากอยู่ค่ะ ว่า เดี๋ยวลมนะสิจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องสิวินหัว ลมคักลมแน่เด้อ เออมาเอาพี่ดีกว่าพี่น้องจ๋า อุ้ยงามเนาะพี่น้องเนาะ งามคักพูนะ กล่องจักแจมบ่แจมเด้อแนมบ่รู้เรื่องเลยแดดซอง โอ้ยหน่วยนี่ลองเอาไปเบิ่งเนาะ เบื่อเราบ่เฒ่าเด้ นี่พี่น้องจ๋าเห็นยังบ่ เอ้ยสวยเลือกได้ไปเลยนะเนี่ย เต็มเลยบ่ พูนะพูนะ เห็นบ่มีแต่หอยเด้อนี่ แต่ว่ามันดึงยากยากเด้อพี่น้อง ดึงยากคัก เก็บหอยก็ยากเติบอยู่จ้ะเก็บยากแห้ง ดึงออกบ่ได้เลย ถึงมือถือกล่องน้ำมือหนึ่งถือกล่องจ้ะ น้ำมันบ่ลงผู้บ่าวลงมานำบ่ได้ อะไร ยากในจักหน่อย <laughs> บาดเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ หน่วยเพิ่นไหม นี่แต่หน่วยใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะนี่หอยจูบ <laughs> อุปสรรคคือลมเด้อจ้ะเด้ออยู่ทะเลนี่ อุปสรรคอย่างคักเลย อย่างใหญ่หลวงเลย เอ้ย นะโอ้ย เป็นกอดๆเป็นกำๆขึ้นมา เอาอันตัวแดงๆนี่ออกว่าเอาไปน้ำดอก เอาเป็นตะยานเหนียวเหนียวนี่ แล้วเกาะเหนียว <laughs> เขาเอิ้นหยังก็ไล่น้ำบ่ นี่เห็นอยู่ดอกเนาะ เออจังสีพ่อว่าเนี่ย ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นหน่วยน้ำ เอ้ยเอ้ยแน่น <laughs> เอาบ่ออกเลยแน่นคัก อื้อนี่ เจ้าขึ้นแน่นคักแท้ มางัดซอยบักหอยซอยแพทเด้อพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวก็นั่งให้กำลังใจอยู่พุ่นนะ มาน้ำเฮาบ่ได้ ลงมาบ่ได้ดอกลมตาย พ่อใหญ่อะ ลงคุบน้ำแท้ คันเราลงมานี่ สิได้งุ่มกันได้บัดนี้ <laughs> บ่ได้งุ่มบ่ได้งุ่มบักหอยได้บัดงุ่มคน ไป จ้ะ ลูกๆบ่ได้มาน้ำจักคนน้องพ่อไปงานวันเกิด งานวันเกิดอีกแล้วผู้สาว น้องบอลกะเพิ่นไปเติมน้ำมันรถเพิ่น เตรียมพร้อมมื้ออื่นเพิ่นสิไปโรงเรียนเนาะ วันอาทิตย์นี้เพิ่นต้องไปเติมน้ำมัน เออ เป็นเสียบๆอยู่แต่ว่ามันก็เอายากเติบ เอายากเติบอยู่จ้ะบ่ไหวมัน ว่าสิเอาหลายๆนี่สิบ่ได้หลายแล้ว เดี๋ยวหาหม้องใหม่เนาะ หาหม้องใหม่ <laughs> นางให้กำลังใจดีค่ะ โอ้กำลังใจ กำลังใจล้นหลามนะจ๊ะมาดามจ๋าโอ้ กำลังใจเจ้านี่ล้นหลาม มาเอาหม้องนี้คือเก่า ย่านนี่มันมันนี่ถุงมือมันลงไปมันเสียนี่ใส่ถุงมือแพ็คนี่ เหลืองของเหลือง เปียกถุงมือ ถ้าน้ำบ่เย็นน่ะสิบ่ว่าเลยพี่น้อง น้ำเย็นเย็น เย็นคักเย็นแน่ เฮ้ยแม่เพิ่นมานอนเกยตื่นคือแท้เนาะ หอยจูบแต่มันเจ้าคัก อ๋อตัวนี้ ตัวนี้ก็งามอยู่มั้ย เอาทางนี้กันพี่น้องจ้ะ ปุ่นนะโตบอกไงนึงเป็นต้นน้อยๆเด้ หอยจูบก็ได้ หอยแมลงภู่ แพดยางน้ำน้ำเลยได้นี่พี่น้อง อุปสรรค ในการหาของทะเลกิน อุปสรรคก็คือน้ำไม่ลง เนาะ ถ้ามันบ่หนาวคือบ้านเฮาโว้ยสิพาพ่อแม่พี่น้องมุด มุดคักๆเบิ่ง นี่มันผันหนาว เป็นเสียบๆอยู่นี่ สิจักอึดอยู่จ้ะ ไปเดี๋ยวพายายหมองไปเบิ่งทั้งผุน หม่องใดก็มีค่าซ้ำเก่า ลมแห้งคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเลิศเลอบ่เบิ่งติล่ะ เฮ้ย หน่วยใหญ่คัก งามเนาะพี่น้องอ้วนคัก มีแต่ตัวพี่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวปลาดาวตัวบักใหญ่หนึ่งโอ้ใส่ละปลาดพี่น้องจ๋า สเก็ตโพคิก เบิ่งเบิ่งพี่น้องจ๋า ยะ จะแม่นเจ้าใหญ่มันมีสองโตพุ่นนะนี่โตหนึ่งเราเราสงสัยเรากินบักหอยนี่นี่นี่เรากินบักหอยจ้ะ เนี่ย สิแม่นส่งนั่น <laughs> หลายหลายปลาดาวหมองนี่หลายคักแพทย์เห็นคนจีนเขาเจ้ากินเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกินเด้อเพิ่นกินปลาดาวเด้อพี่น้องจ๋า หมู่เฮามีคนกินอยู่บ่เฮ้อประเทศไทยเฮาปลาดาวมันกินได้อยู่บ่พี่น้อง บ่ฮู้คือกัน ว่าเพิ่นกินได้หรือบ่ได้เนาะเฮาบ่เคยกินนะ เฮาไม่เคยกินนะพี่น้องโอ้ย พุ่นน่ะโอ้ย จักว่าแฝดจักว่าอันนี้ แนมบ่เห็นหน่วยบักหอย โจกคือมาให้เบิ่งเอาเด้อนี่ แนมบ่เห็นอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัย น้ำมันบ่ลง ลมก็แห้งโอ้ย จมได้บัด จมอยู่บ่เซาได้บัด คนทั้งจมเป็นแต่เก่า อยาก อยากอื่นลง ไม่ได้ นี่ หอยจูบหน่วยใหญ่ค่ะ งามเนาะ คุณน่ะ โคโลเคเลอยู่ นี่จ้ะ สวยป่ะจ้ะ <laughs> เบิ่งนะพี่น้อง มีแต่บักหอยเด้อแต่มันเก็บลำบากเนาะ เก็บลำบากคัก ถ้าพี่น้องย่างเลาะอยู่ เนาะ โอ้โอ้นี่ โอ้นี่เป็นเสียบๆอยู่ อายานี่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 เป็นเสียบๆอยู่ เป็นเสียบๆอยู่ฮะเก็บยากเด้อ <laughs> มันว่าเก็บง่ายๆเด้อพี่น้อง จ้ะ เรา เราเก็บยาก เอายากค่ะเด้อ โอ้ย หาเอามึงนี่ เห็นป่ะนี่ เอาถังมาสองใบปุ่นนึกว่าน้ำสิลงว่าสิเอาไปไว้ถ้าเฮ็ด อัน น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำ บ่ได้ซัก ถังเดียวก็ยังสิบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ถังเดียวก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย แนมบ่เห็นหน่วยบักหอยเลย เก็บยาก หอยสาบลาบอยู่ผมว่ามีปัญญาเอา น้ำเขามือด้วย เย็นแล้วนะ <laughs> เย็นแล้วน้ำเขามือแล้ว มื้อนี้พี่จอย เราสิไปซื้อของกับไอทิศแล้วจ้ะ ม่วนคักไปงาน ติดขึ้นมาสามหน่วยเลยเห็นบ่ ลาวขึ้นมามีแต่หน่วยงามๆ อู้เรือใหญ่พี่น้องพี่น้อง เรือใหญ่เรือใหญ่ พูนะ อู้ เรือบักใหญ่หนึ่งพูนะ เฉพาะดังหายก็เรือบินเนาะ เรือใหญ่นี่เอง โอ้ยเรือใหญ่เรือใหญ่ ดังหายก็เรือบิน แต่ก็ว่าอยู่อย่างมันดังอืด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  นี่ บักหอยสีนี่งามเนาะพี่น้องอ่ะ โอ้ยพอแล้วล่ะพี่น้องจ๋า แพทพอแล้วพอแล้ว เพราะว่ามัน มันจะเก็บลำบากอยู่เด้อบ่แม่นเก็บง่ายๆเนาะ แต่ก็ได้หลายแล้วถามว่าได้หลายบ่ได้หลายแล้วจ้ะนี่ ได้หลายเติบจำสิกินเนาะ กินกับลูกๆนี่พอกินอยู่แต่คันสิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด คือสิบ่ได้ดอก ค่อยสิได้มาเก็บใหม่แหละ แล้วไปเก็บแถวบ้านก็ได้ กินน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ต้องรอน้ำลงคักๆแถวบ้าน ว่าสั่นขี้ดินทั้งนั้นเลยมื้อนั้นเก็บไปฝากพี่ปีขี้ดิน แพทละเงิดคัก ไปเก็บกาแฟมื้อนั้นบ่มีดิน แต่ว่าน้ำลงคักมื้อนั้น เก็บเอาเลิกๆกันไหมจ้ะ วันนี้ไปกับพี่จอยมื้อนั้น น้ำมันลงบ่คักเฮาเก็บเอา ริมๆน่ะมันมันมันมีขี้ดินทรายจ้ะ เพิ่นมีดินทรายเนาะ โอ้ยเดี๋ยวจกขึ้นมาให้เบิ่งเด้อนี่ ไปพอแล้วพอแล้ว ดีนอกเสีย สู้เปิดจ้ะ รู้เรื่องรู้ราวหยังดอกเจ้า ว่าหยังก็ว่านํ <laughs> เอาน้ำใส่จักหน่อย พอเราเฮาสิได้ไปทางไกลอยู่เนาะนี่ เรือไปทางไหนล่ะเมื่อกี้นี่เอ้า เอาพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องจ๋าเรืออยู่พุ่น คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋าไปขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะเด้อลมแห้งคัก นะ บ่ว่าบ่หอยทางนั้นเด้อเด้อนั่นแค่สเก็ต เฮ้ยนี่ ก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เนาะ เอาน้ำใส่เพราะเราบ่ตาย พอสิได้ไปทางไกลนะ สิไปเก็บผักต่อ ไปนำทางไปขอบคุณหลายๆจ้ะยะ Vi skal hen anden spand også. ดอกผักฟันสิงโต มาเกิดริมทะเลพี่น้องจ้ะ เอา Hvor skal du hen? Hvad er det for noget både den her? ต้นอีหยังคืองามแต่ เป็น
Den der.
นายนั่นนั่น นั่นน่ะเขียวๆนั่น ดีก้อนนั่นเด้อ Kan du godt skat? Jeg henter bare spand der, ikke? Ja. พูดไปแล้วพี่น้อง ไปได้แพทย์พาไปเอาอัน ถังอีกครั้งหนึ่ง